ครับ ให้นะคนนั้นไปโบกอยู่อ่ะพี่ บอกเขาเดินหน้ามาเลยเดินหน้ามาวนหน้านี่เลย ต้องวนพี่เบิร์ดวนหน้าร้านวนหน้าร้านเดี๋ยวเอานี้แอบก่อน เข้าไม่ได้ติด เคลียร์มอเตอร์ไซค์ออกให้แล้วตี
ค่อยเดินหน้า
ถอยอีก เดี๋ยวตีต้องไปสุดเลยเดี๋ยวพี่จะดูตรงนั้นมันจะบีบหน่อยนะ ต้องไปสุดเลยแล้วหักขวาเข้าหลังไปทีได้เลย สายห่างมาเลยไม่ติด ได้ไม่ติดพี่เบิร์ตถ้าติดเราต้องยก เดี๋ยวลองแหย่เข้ามาก่อนไม่ติดหรอกมาติดข้างบน มันต้องยกสองคนยกออกไปนู่นเลยยกตรงออกไปอ่ะ เดี๋ยวให้มาเทียบก่อนให้มาเทียบก่อน พี่เบิร์ตดูข้างหลังเดี๋ยวผมดูข้างหน้า ไม่ติดได้ มาตรงก่อนตีตรงอย่างเดียว ตรง
มาตรงได้
ได้ตรงเลย
มา
ตรง
ซ้ายขวาห้างมา ตรงมาอย่างเดียวตรงมาอย่างเดียว
พี่เบิร์ดไปรับหลังเวทีเลยพี่ เอาจอดให้มันตรงเสามานะที่นันสวยอยู่ มาไม่ติด ตรงอย่างเดียวไม่ติด มา ตีวงหน่อย ตีวงหน่อย ไปเลยลงทางซ้ายติดชนเสาพอดี
ติดฝั่งนู้นไว้
ไม่เขาต้องลงเนี่ยพี่ลงขึ้นนี่ไปป่ะ เดี๋ยวให้นุมาปิดตูดก็ได้
เดี๋ยวให้รถหนูจอด
เดี๋ยวให้นุปิดตูด พอดีแล้ว พอดี เนี่ยลงทางนี้ก็ขึ้นบันไดพอดี
เต็มหน้าเลยเมื่อกี้ผมเดินผ่าน
เก่ง นี่เข้าที่แล้วเดี๋ยวรอพี่นุก่อน ต้องรีบมามอเตอร์ไซค์มันจอดแล้วแบกมอเตอร์ไซค์พอดี เราดูแล้วมอเตอร์ไซค์มันไม่กี่คันเอง จะให้ไปเข้าทางนู้นบอกให้ไปเดินดูสายไฟก่อนสายไฟมีต้องเยอะเข้าไม่ได้หรอก เนี่ยวันนี้ก็สบายแล้ว
ผมบอกเด็กไปแล้วว่าถ้าเกิดเลี้ยวเข้ามา
ยายพาลูกมา อ้าว ตรงนี้ตัดชุดยังเนี่ยยาย <laughs> นี่
ไม่ได้ของขวัญปีใหม่ใช่ไหม
ยายดีครับ
ได้กันหมดแล้ว
แต่ยังจำได้เนาะ
ยายดีจ้ะ
ไปลูกไป
นี่ยายนี่ตัดชุดให้ยังเนี่ยสองตัวเนี่ยอย่ายอมพี่ต้อมนะ <laughs> พี่ต้อมไปถังเขามีชุดแล้วนะ อันนี้สองตัวนี้ยังไม่มีชุด รถแฟง เนี่ยมีใกล้ๆยายมาด้วย นี่ พาไปอื้อๆเลย วางระเบิดวางไกลๆนะอย่าวางไกลๆนะเดี๋ยวเดินเหยียบ
นาวา
นะครับ
สวัสดีครับ
ไอ้นาวาจิโบะใหญ่ วันนั้นวันที่สุพรรณหามากพี่นุ่น ที่ <laughs> พี่นุ่นเขาขำน้ำตาไหลอะไม่ได้ขำอะไรนะเขาเมาเรื่องจิโบะนาวากัน <laughs> มันตัดลงไม่ได้ <laughs> มานู่นอ้าวถ่ายไม่ทัน นาวา เอานาวาเข้าแล้ว <laughs> เดี๋ยวนุ่นเอากรงพี่นุ่นเอากรงมา โอ้ยไอคอกๆเลย ไปดูพี่นุ่นหน่อยพี่นุ่นเอากรงให้นาวานี่ที่กว้าง นี่คอกไก่คอกหมา คอกหมา
เดี๋ยวพัดลมเป่า
นี่ เอ้ยมีพัดลมด้วย หอบแล้ว ได้อื้อยังเนี่ยตะกี้ได้อื้อไหม ได้เยี่ยวฉี่อย่างเดียวนะ ไม่ได้อื้อ โอ้มีพัดลมด้วย
นี่ไงต่อ
<laughs> เออมันมีปลั๊กมันมีนี่ไฟสำรอง มันมีไฟสำรองนะสบายเลย นี่ โอ้งี้ไป
เปิดไม่ได้อ่ะ
<laughs> ติดอ่ะติดไหม
อันนี้เปิดได้
อ้าว โอ้โหสบายมาก <laughs> โดนโบ๊ะ โดนโบ๊ะ
ง่วงเหรอ
เป็นพัดลมแอร์ อ๋อ ตายแล้ว นี่
ลองแค่นี้ดีกว่า
ถึงอยู่หน้าเลย เนี่ยทำให้น้องเรียบร้อยเลย นี่แหละ อ้าวแล้ว แล้ว ขอบคุณครับเอาไม่ใช่เหรอฮะ <laughs>
ไปเต็มตัว
หม้ออยู่ที่เติ้ลเด้อ หนู หม้ออยู่ที่เติ้ลเด้อ หม้อแม่อีพวงอ่ะ
วันนี้แม่พวงนะจ๊ะวันนี้ เราชมกัน แฮ่ ไอ้นาวาแลบลิ้นแฮ่แฮ่ ไปแล้วไปรอพี่นุกัน มะม่วงเหรอพี่ นี่ ดู ไอ้นาเนี่ยกะนาวา พอลมเปิดเสร็จสับ ชอบความใส่ใจน้องอ่ะแบบตั้งองศาโดนไหมอะไรไหมแบบเขาเหยียบจนนิ่งอ่ะ นะ แล้วด้วยความรถบ้านทุกคนเห็นไหม มันสามารถมีปลั๊กไฟที่ต่อได้เลยอ่ะแล้วมันก็ ทำอะไรได้เยอะมาก นะครับไม่ว่าจะเป็นนอนหรือต่ออุปกรณ์อะไรมันก็ง่ายเวลามาหน้างานนะ มันมีแบตสำรองอยู่ อุปกรณ์พร้อมหม้อพร้อมตอนนี้แม่หม้ออีพวงก็พร้อมแล้ว นะครับ เอาละนะ เอาหน้าเสียบไปนะพี่เบิร์ต เอ้ยไม่ใช่วะ ใช่ปะวะ อ๋อใช่ใช่ ตรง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 ไม่ติด ทางนี้ห่าง มาเลยมาเลยมาเลยไม่ติด ตรงตรงเลยตรงเลย เอาตรงมาเลยตรงมาเลยไม่ติดตรงมาเลย ครับผม หมดแล้ว หนูอย่าลืมกินยาต่อนะอีก2 วัน
ได้
อีกวันหนึ่งก็ได้อย่างน้อยอ่ะ
รู้เรื่องแต่ดีขึ้นนะ
ดีขึ้น
ไม่บิดไม่บิด
ไม่บีดมันติดเชื้อ ระวังด้วยนะไอ้พวกถ้าเป็นพวกเบียร์อะไรเงี้ยกินแล้วท้องเสียนะ
เดียว
เป็นของหมักกินแล้วท้องเสีย เก็บมาแล้วเฟกสุดหล่อ ก็ไปเช็คอินกับพี่นุ่นก่อนเดี๋ยวก็จะขึ้นเวทีให้ทุกคนเห็นชื่นใจกันหน่อยนะ บอกพี่อะไรหน่อยผมบอก <laughs> อันนี้ตามความสะดวกนะไม่อยากไปอะไรน้องนะครับ <laughs> นะครับ ครับทุกคน น้องพี่นุก็ไปหาน้องนุ่นก็เดี๋ยวขึ้นไปแต่งหน้าแต่งตัวนะครับเดี๋ยวไปหน้าเวทีกันนะ ผมก็จะไปไอ้นี่ละมาทักยายก่อน โอเคไปครับทุกคน ไปหน้าเวทีกันผมหมดประโยชน์แล้วตอนเนี้ย ผมรู้ <laughs> นี่บายยายก่อนบายบายนาเนียก่อนไปแล้ว ไปแล้วเหมือนสุ่มไก่แต่บ้านนอกอะไรยาย <laughs> อันนี้นะยายเลี้ยงนาเนียกับไอ้นาวานะถ้าพ่ออยู่บ้านเลี้ยงแพะ <laughs> เลี้ยงแล้ว เดี๋ยวพ่องอนติด แพ้ที่มันอ้อนอ้อนพอกับหมาครับยาย แล้วเสียงมันจะดังด้วย <laughs> ลงไปหน้าเวทีกันบ๊ายบายเดี๋ยวลาไปด้วยให้
สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศหลังจบการแสดงนะครับเวทีเครื่องเสียงก็ทยอยเก็บกันแล้วนะครับศิลปินก็ทยอยลงมาแล้วก็มี FC ทีมงานบ้านต่างๆก็มารอกันนะครับส่วนพี่โอวันนี้จะเน้นหลังเวทีเป็นหลักนะครับก็รอส่งทีมงานโคราชส่วนหนึ่งก็รอเล่นกับคณะน้องขวัญใจ ส่วนหนึ่งก็เดินทางกลับนะครับแล้วก็ คุยเล่นกับยายอยู่ข้างด้านหลังนะครับไปส่งทีมงานกันครับ
นะครับ ดูดิชุดน่ารักน่ารักอ่ะดูดิ
เอาครับ
กลับก่อนแล้ว
พี่โอสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับพี่
ครับน้องขับรถดีเนาะ วันนี้ก็อยู่ร่วงทองกันนะครับ ส่วนอันนี้ก็หนีกลับก่อนนะไม่เล่นนะ เขาจะเล่นลิเกเดือนละ 3-4 งานเขาจะไม่เล่นเยอะคนเนี้ยเขาว่าเขาต้องถนอมเสียงทีนี้ก็ใคร
จักอะไรปีงานนี้ก็เปื่อย
เขา
ช่อง
นี่
เจ๊ผู้เห็นบอกดิเกฟรีไม่อยู่
เลยครับเดี๋ยวพี่จะเอารูปเนี่ยหนวดนี่ลงพี่ถ่ายไปแล้ว หนวดเนี่ยพี่จะเอาลงถ่าย สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็ถ่ายไว้อยู่ ลุง ไม่ได้ถ่ายคลิป ลุงได้ขวดบ้างไหมเนี่ย
ซันตาคลอสจ้ะ
ซันตาคุย เขาเรียกซันตาคุยเขาเรียกซันตาคลอส คุย นอนกินครับโอ้ยหนูหิววะลูก ไอ้หนูหิววะลูก ตอนเย็น FC ไม่เลี้ยงข้าวลูกแกพาไม่เลี้ยงเหรอ โอ้
กองนอนนี่เหรอกองนอนนี่เหรอ
สวัสดีครับ โอ้แม่นางเอกของใครก็ไม่รู้
มีเจ้าของสักหน่อยเถอะ
เออเด้อมาลาทีมงานกันนะ ลายายก่อนลายายก่อนหนูนี่ครับ หนูนี่หมูหนูเรียกอะไรวะเนี่ยหนูมาทางใหม่วะเนี่ย
ผม ไปร้านกาแฟแล้วแม่ผมหายไปคนนึงครับ
เอาหายไปไหนครับ
เพราะว่ากาแฟเอาแม่ซ่อน
โอ้โห
กลับไปเล่นกับบ้าน
แม่
แม่ถึงขนาดต้องไปแอบขำอยู่ที่บ้านอ่ะ นี่กูต้องไปนอนขำ
เดี๋ยวตัดได้นะเดี๋ยวตัดต้องตัดนี่ตัด
แก้ตัวอีกครั้งมุก นี่ยังไม่เงียบพอ ห้องน้ำก็ของหายครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
สบู่รัก
พอแล้วพอแล้วเออเอาอีกเอาอีก
เก่าซะด้วยเกมเลิกแล้วยังไม่ขำอีก
ไม่ เวลาเล่นคำคมมันบอกเอาอีกเอาอีกใช่ไหมไอ้หนูเล่นพอแล้วพอแล้ว ก็เรียกเล่นละสารแล้วไม่ตบด้วยเล่นแล้วไม่ตบมาเล่นแล้วมันทิ้ง
แอบเล่นด้วยนะวันนี้ไปแอบเล่นด้วย ไปยืนแอบเล่นมุกอยู่ตามข้าง
ซ้อมซ้อมซ้อมไม่ได้มานานซ้อม
ๆดาวตลกแอบขำ
นี่ไอ้หนูเล่นตรงนี้เติ้ลช่วยรับอยู่ทางนู้น <laughs> ตลกที่ไหนมึงรับคนละฝั่งเวทีวะงงที่ไหนเลย ไม่มีใครทันไงไม่มีใครทันไอ้เติ้ลอยู่หลังพี่แนทหลังพี่นุต้องตะโกนมาช่วย
นี่ เติ้ลช่วยตะโกน
ไม่ได้มาบ่อยบอกแล้วไม่วางยารถพี่กบไว้
ต้องไปวางตะปูเรือใบแล้วกับพี่กบ
โอเคคนเดี๋ยวน้องเดินทางกับนะยายนี่เสร็จแล้วนะ ตรงยาย
เอ๊ะก็แม่บอกว่าแม่จะซื้อรถบัสให้ลิเกโคราชนั่ง
เนี่ย
แม่บอก
นี่ไง
แม่จะเปย์เอง
ซื้อเลยซื้อมินิบัสเด้อ แล้วให้มามินิบัสกันใครไม่มามินิบัสก็เติมน้ำมันเอง
แม่บอกว่า คือเดิมมันขี่มอเตอร์ไซค์มากัน
<laughs> คือสมัยก่อนแล้วมีงานกรุงเทพโอ้โหเดือนละวันสองวันคุ้มค่ารถบัสเลยเนี่ย
มินิบัส
มินิบัส15ที่นั่ง รถตู้นี่ก็ดีแล้วสบาย
แม่จะซื้อให้คนละคัน
โอ้โห
ขยะ
จะซื้อมาแข่งครับแข่งกันเนี่ยเราคนละคัน
เราจะได้ถอย
นี่มาเจอพ่อแล้วนี่
ครับ
พระเอกเรา เนี่ยบ้างพ่อวันนี้เรามาวัดบางจากปีที่2แล้วเนาะ
ปีที่2แล้วเดี๋ยวปีที่3เขาก็หาไว้แล้ว
หาไว้แล้วด้วย เดือนนี้ไม่พอประมาณเดือนนี้
มกรา
เดือนมกราอ๋อแล้วเดือนหน้าเราก็มีวัดลาดประดุกเนาะของพ่อ
จ้ะ
วัดลาดประดุก มีสุพรรณโอ้หลายจังหวัดเดือนหน้า4-5 วัน
สุพรรณแล้วก็มีลาดประดุกนอกนั้นก็จะเป็นเขตอีสาน
เขตบ้านเราแล้วแหละ
โคราช
ไปเจอพ่อเนาะ
ฝากไว้ด้วยนะวันที่7
ใครเจอพ่อพี่ไหนทุกคนรักษาดูแลพ่อด้วยนะเพราะว่าพ่อผมใส่ทอง10 บาทเนี่ยทุกคนตอนนี้ทองบาทเราจะเป็ด80,000แล้ว ใครอย่าไปอุ้มพ่อผมหนีนะ รอ
ขอบคุณมากๆนะเป็นกำลังใจทุกๆกำลังใจเลย
ครับผม
ฝากไว้ด้วยช่องนี้นะ ติดตามด้วยครับ
เราเจอพ่อต้นเดือนก็น่าจะเป็นสุกร์นนสูงเนาะนนสูงเจอกัน
ครับนสูง
เดี๋ยวไปเจอกันครับ งานแรกของเดือนกุมภา
7 กุมภา
โอเคครับ
ยืนขวางรถไทยขวางไปแต่อย่าขวางรถไอ้ตองนะไม่เห็นจริงๆนะ
นี่สเกิร์ตก็เพิ่งซ่อมเนี่ยจะหาแผลใหม่อีกแล้ว
โดนไปเท่าไหร่ ซ่อมแม่งทุกปีสเกิร์ต
เฮ้ยชุดมันพร้อมเที่ยวแล้วเนี่ยแม่ต้องหนีเที่ยวแม่ บอกแม่ต้องหนีเที่ยว
วันแรกที่ออกพอออกจาก
ใช่พี่ได้เยอะหักเลยไม่ต้องถอยไอ้ถอยหักเลยดิหักตรงหน้าออกเลย หักหน้าออกเลยพี่นนท์เดินหน้าเลย
ลง ใครเห็นที่ก็ดูเป็นลมนะ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
จับจ้อง จนจอ
แน่ลม
เราขับมากี่ชั่วโมง
ที่เล่นหลานความใหญ่งอนแล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้ขวัญพามานี่เล่นลูกหลานนะ <laughs> ได้เจอได้บอกเจอเพิ่งไม่ได้เจอนะงานแต่งอะแป๊บเนี่ย ไอ้บอกเซ็งเลย
พี่มานี่เปลี่ยนกันขับบ้างวะเนี่ย
อ้าวดีพ่อก่อนพ่อจะไปแล้วทุกคนสุดหล่อแห่งเมืองโคราชจะไปแล้ว
ขยับหนีเข้ามาก่อนเนี่ยพวกนี้เดี๋ยว
อ๋อ ผม วันนี้ไม่รอส่งนุไม่รอส่งพระเอกใครเลยรอส่งคุณแผนแห่งเมืองโคราชของผมสุดหล่อในวันใจของผม
ได้ ได้มาในเมืองหลวงบ่อยแล้วนะนี่เนาะ
เนี่ย สักมาที
เริ่มจะผิวขาวแล้วแหละ ครับ
<laughs> นี่เขามากรุงเทพบ่อยผิวเขาเริ่มขาวแล้วเขาบอกพ่อ
PM ช่วยครับผม
<laughs> แมงเมื่อเช้าเตือน3เครื่องในโทรศัพท์ PM 2.5 เกิน
ใจเว้ยอะไร
ว่าไม่ต้องทำอะไรนึกว่าแผ่นดินไหวชิบหาย
ว่าเอ๊ะมันอะไรเฟิร์สมันขึ้นขีด
<laughs>
ไม่เป็นไร
นี่ผมชอบเชิงพ่อเขาแซวแม่ยกนี่ผมต้องจำไปใช้บ้างเวลาไปแซวสาวๆเนี่ยเขาหยอดเก่งก็หยอดเก่ง
นะ
นี่พ่อเขาเชิงดี ต้องจำแล้วนำไปใช้ นี่ตั้งต้องจำเชิงพ่อเขาหยอดสาวนี่เขาหยอด
โอ้เรื่องนี้
ชำนาญ
อ้าวเสียงจิ้งหรีดหรือเสียงอะไร
คนที่อาย
<laughs>
ผมเป็นคนที่อาย
จิ้งหรีดพ่อนี่ ต้นไม้เนี่ยต้นเนี้ย
เออใช่จริงด้วย
นึกว่าพ่อไปแซวตั้งก็เล่นมุกเงียบ พ่อไปยินเสียงจิ้งหรีด
อ๋อรถกาแฟจะออก
เลี้ยวไปแล้วเขา
อ้าวกัก อ้าวกักนู่นมีคนงอแงแล้วออกไม่ได้ เนี่ย ไม่ช่วยไม่ได้มาก่อนแล้วเข้าไปอยู่ใน <laughs> นี่ก็รอพี่ต้อมขับรถนำพ่อเขารอเดี๋ยวรอ M81 เปิดM6 เปิดถาวรก็สบายแล้วมาลงนนทบุรีสบายเลยมันไม่ถึง
ใช่
ถ้ามันถึงบางปะอินเมื่อไหร่ก็สบายแล้วโอ้โหโคราชบางปะอินภาคกลางแป๊บเดียวพ่อ ยังไม่ได้เปิด
ไปแล้วจะโยเดี๋ยวเจอกัน
จ้าพ่อดีครับ เจอกันวันที่ 7มาไปเจอกันโนนสูง
ครับสวัสดีครับ เจอกัน ครับ
เอาดีครับพ่อ ตาขับนะ นี่ตาขับ โอเคตาขับก็โอเคหน่อย เดี๋ยวซิ่งหลายเด้อตักเด้อ
ครับพี่ไปเรื่อย
นี่วันนี้พ่อเขาเป็นผู้บริหาร1วันนะแล้วก็เป็นคนนั่งไม่ได้เป็นคนขับวันนี้มาไกล
ตัด น้ำเต็มรถ
นะครับ ตักเป็นมือปูน
น้ำเต็มรถเลย
ตักเป็นมือปูนวันนี้ โหนี่ยังกับรถสสนะพ่อมือปูนเต็มคันเลยอะ
สส
รถสสเนี่ย
เขากำลังเลือกตั้งด้วย
นี่ ออกไปถึงถนนใหญ่ก่อนเรียบร้อยแล้ว
เลี้ยวซ้ายคาราโอเกะไม่ใช่ ไม่ใช่ พาป๋ามาเที่ยวไม่ใช่นะ อันนี้มันรถสส
จะพาแวะหลายทีแล้ว
นี่
บอกอดใจไม่ไหว
รถมีรถหนุ่มโสดนะทุกคนมีแต่หนุ่มโสด ค่อยๆขับโอ้
แค่ไปนั่งดูคาราโอเกะก็โรคหัวใจขึ้นแล้ว
เกินแล้ว
ไปครับพี่
โอเคเอาเลยดีเนาะ ค่อยๆไปครับป๋าดีจ้ะดีจ้ะพ่อดีจ้ะดีครับ ไปแล้ว ส่งพ่อไปแล้ว พี่ต้อมก็ขับตามกันนะมีคนช่วยกันดู ระวังระวังไอ้นี่ด้วย อย่าเพิ่งรีบเลี้ยวเด้อ มาก่อนมา โอเคหักเลย ไปแล้ว รถสีดำนี่ดีทุกอย่างเลยยกเว้นฝุ่นขึ้นไปเลยไม่ติดไปเลยครับไม่ติด โอเคบ๊ายบาย ไปเลยครับไม่ติด <laughs> ไปครับ เอานะไปแล้วเหรอนึกว่าไม่กลับ
ตอนนี้เหร
ย่าไว้จังไหนก็ได้หรอกไหวไหวอ่ะ มา สองคน
<laughs> ใหญ่บาตี้
สองคนไปไหนคะไปนู่น เที่ยว มึงอะไร
<laughs>
กลับเลย ไป
เฮ้ยไม่ต้องสวัสดี
มึงไม่กลับ จะไปไหน
โอเคครับ ไปนอนกันสักไกลเลย อุ้ย
กิโล
วันนี้ไม่ได้ไปดูน้องเลยมาดูแต่ทางนี้หลังบ้านเป็นห่วง พรุ่งนี้คณะขวัญใจก็สบายหน่อยรถไม่เยอะมากหรอกนั่งรถตู้มารวมกัน
พี่ก็ไม่ต้องโยกย้าย
ใช่ครับแม่แต่คณะบารมีพี่เบิร์ด <laughs> โอ้โหเหนื่อยแน่ นี่ทุกคนยายดูมันเลยมันพักไกลมันไม่ยอมพักใกล้ๆดูมันเลย
ลูกกูต้องนอน พรุ่งนี้ต้องเล่นลิเกต้องเข้าใจด้วยไป
โหออกถ่ายไปเอาเหรอ
เรื่องกูไปเถอะเนาะ
<laughs> โอ้ยรักลูกไม่เท่ากันดูยาย <laughs> นู่นนู่น
จะเข้าดีๆจะโดนถีบเข้า
นู่นนู่นนู่น แล้วก็นอนด้วยไม่เจอหลานด้วยเนี่ยไปกลับบ้านวันที่
ละพูดล่างหลาน
<laughs> เดี๋ยวมันน้อย โอ้มีงานเข้าด่วนมาดีนะครับทุกคนเดี๋ยวไปรอดูบ้านหมันไก่นะไปชัยภูมิ
น้ำเลยมึงอะ
ชัยภูมิ
โหกลิ่นทุเรียน ผูกหน่อยได้ไหม
แหมตอนกินไม่เห็นมันหมดเหม็นกินทุเรียนเลยวะ
ตัวเองซื้อเอง
แม่ไปลำพี่โยทุเรียนพี่โยทุเรียน
โทรหารออีบ่ามา
<laughs> นี่
ขึ้นรถรอจ้ะ โยขับรถดีๆนะ
โอเคโอเค เดี๋ยวไปนอนชัยโยแหละเพราะมีงานนู่น โอเคส่งน้องกลับแล้วนะยายขึ้นรถละ เอาถอยมา เอายายขึ้นรถแล้วนะ โอเคคนตามเยอะนะผมไม่ได้เดินตามนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอส่งน้องทางนี้ โอ้ขบวนพระป่าเนี่ย นู้นรถพระเอกจอดนู่น ไอ้ตัวเล็กยังไม่นอนอีกเนี่ย โอเคเนาะ รถพระเอกอยู่นู่นนะ FC ก็ไปส่งกัน นับคนด้วยนะมากี่คนมีใครเป็นลมอีกเปล่า โอ้ยจัก ก่อนเราก่อนจากบ้านเช็คความดันกันก่อนนะครับ เราค่อยออกมาดูลิเกกัน มันจะยากคนอื่นเขา แม่หัวเราะแม่จะเป็นคนหัวเราะเลยเช็คด้วยนะแม่น่ะ ครับผม <laughs> นู่นนู่นนู่นน้องนุ๊กไปนู่นนะ FC ไปส่งแล้วพี่โยรอโบกน้องนะเพราะน้อง FC ไม่กลับนะ ทีนี้เดี๋ยวก็พี่นุ๊กก็จอดรอพี่นุ่นตรงนี้แหละนะครับ ผมก็ไม่ได้เน้นไปถ่ายรูปอะไรเขาเล่นข้างหน้าเท่าไหร่เพราะดูน้องดูทีมงานออกกันเนาะ ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นตัวแทนทุกคนที่ช่วยดูแลน้องๆนะครับ นิดหน่อยนะยิ่งทีมงานโคราชเนี่ยไม่ค่อยได้มาเล่นภาคกลางบ่อย มีอะไรก็จะช่วยดูแลกันนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้สิวันนี้ก็อะไรนะสมยศรุ่งอ่างทองนะให้กำลังใจได้ใครคิดถึงยี่หวาใครถึงอะไรก็มาทักมาทายมาให้กำลังใจกันนะครับ นะส่วนพรุ่งนี้เราก็เอ้ยไม่ใช่ ลุงฟ้านะครับ ที่ อนุสรณ์ สถาน พันท้ายนรสิงห์นะอยู่อ่างทองนะ อาจจะมีสิงห์บุรีก็มีอ่างทอง ประมาณนี้เอาน้องไปนู่นแล้ว โอเคมาแล้ว นี่เราตรงนี้ขึ้น ได้ตีถอยสวัสดีจ้า จ่ายขึ้นไปรอบรถแล้ว จ่ายขึ้นไปแล้วไปปั่นไปได้มันนี่ <laughs> เจ้าดีจ้าดีจ้า เจอกันพรุ่งนี้ อ่างทองพี่บุญไปอ่างทองเปล่า ไปเถอะ จ้า สวัสดีค่ะ นี่ เอาไปออกนู้นกันวะรถออกนู้นเหรอ นี่ทางนี้ เดี๋ยวดูเสาให้ เพ่ก่อน รอนู้นก่อนเพ่รอนู้นแหละ นะครับ ประมาณนี้เนาะ รถพี่นุรออยู่ปากทางแล้ว FC รอส่งอยู่นะครับทีนี้ก็รอส่งน้องนะน้องขึ้นรถ นะครับรออยู่ชั่วโมงกว่าก็ประมาณนี้แหละทุกคน เพื่อนาทีนี้นาทีเดียว <laughs> นาทีล้อหมุนนะครับ นะส่วนบรรยากาศที่น้องนั่งคุยกับ FC วันนี้ผมไม่ได้ถ่ายนะต้องขออภัยเป็นบรรยากาศหลังเวทีแล้วกัน ไปส่งเลย ไปแล้ว โอเคครับอุ้ยชิบหาย พี่โยก็เดินทางกลับแล้วนะรอน้องส่งน้องแล้ว นะครับ เจอกันนะครับที่อ่างทองนะครับอนุสรณ์สถาน พันท้ายนรสิงห์นะครับอ่างทอง นะไม่ใช่สิงห์บุรีนะ ได้ยินคำว่านรสิงห์นรสิงห์สิงห์บุรีไม่ได้นะจบข่าวเลยนะชีวิต นะครับ พี่เอกเดินตัดแล้ว นะครับรถพี่โยจอดนี่นะแต่พี่โยก็มาเอารถถอยหลังกลับ ให้น้องๆออกกันก่อนนะ ตอนนี้จะตี 2ก็ยังมีเวลานะครับเราเข้าเช้าออกเย็นอยู่แล้วที่พักเรา เอาซ้ายไป เดี๋ยวเรานุออกก่อน ให้น้องนุนำนะครับไปแล้วไปแล้วไปเลยไม่ติดนะครับ โอเค เดี๋ยวจะตัดให้สั้นนะคลิปสั้นลงบ้านฟ้าตามติดวงดังบ้านแดงสบายสบาย channel นะครับบ้านแดงวันนี้ก็จะรวมคลิปตอนมาด้วยนะครับ เป็นหนึ่งวันกับคุณนุ่นเน่แล้วกันนะวันนี้นะ โอเคขอบคุณที่ตามรับชมนะครับวันนี้คลิปที่วัดบางจากก็ลากันเลยนะครับ